โอกาสนิดนึงนะครับ
เอาเลย
พอดีเมื่อกี้มีคำถามที่บอกว่า คนควรเอา ทุกคนมาเป็นครูพอดีคำพูดประโยคนี้มันเป็น อยู่ในหนังสือกฎระเบียบของชาวอโศก ที่พ่อครูเคยเขียนไว้สมัยก่อนนะครับ มันคงจะเรียกว่า อยู่ในคนละบริบทตอนนี้พ่อครูตอบในเรื่องของปัญญาสูตร ก็คนจะเกิดปัญญาเนี่ยก็คงจะต้องเอาผู้รู้ผู้บรรลุแล้ว แต่ว่าในกฎระเบียบของชาวอโศกอันนี้มันหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยพยายาม ให้ทำตัวเองเนี่ยให้สามารถที่เอาคนดีก็ได้คนที่ ยังไม่เห็นว่าดีเนี่ยคนทุกคนเป็นครูของเราทั้งนั้นอันนี้มันเป็นคนละบริบทกันนะครับ
โอเค คำว่าคนเราทุกคนเป็นครูเราได้ ฟังดีๆนะตรงนี้ คนที่อยู่ในโลกียะ ยังยึดติดแต่แค่ดีกับชั่วเขาทำดี เขาทำชั่วคนที่ทำชั่วก็เป็นครูเราได้ว่าถ้าอย่างนี้แล้วเราอย่าไปเอาอย่างเนาะ อย่าไปทำตามนะ ทำอย่างนี้คนที่เขาทำอย่างนี้มันชั่วมันไม่ดี อย่าไปเอาอย่างเขาก็เป็นครูเราได้ เอาอย่างคนโน้นนะคนนั้นก็ทำดี บางทีดีก็คือเขาไม่ทำชั่วอันที่คนชั่วทำ แล้วยังมีดีที่เขาทำดีได้ มากกว่านั้นเกินกว่าที่คนชั่วนี่เขาคนชั่วนี่เขาไม่ได้ทำดีอันนี้ได้ เขายังทำดีอันนี้ไม่ได้หรอกคนชั่วอันนี้แต่คนดีคนนี้ทำดีขึ้นไปแต่เป็นโลกิยะนะเขาทำได้เอาตัวอย่างคนทำดี ก็อย่างนี้นะยาซ้อนอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสูงสุด สูงสุดที่สุดก็เป็นศาสดาองค์ใดองค์หนึ่ง ทำดีได้สูงสุดแล้วก็สอนดีที่ตัวเองทำได้ ซึ่งศาสดาเองก็ไม่รู้เรื่องกรรมเรื่องวิบาก ศาสดาทางเทวนิยม ไม่รู้ว่าตัวเองนั่นแหละได้เรียนรู้ดีชั่วนี้มาจนกระทั่งเป็นของตัวแล้วก็มาสอน เป็นคำสอนของตัวก็ไม่รู้ก็ไปฝากคำสอนไว้ที่พระเจ้า ไม่เชื่อว่าตัวเองจะมีสามารถรู้ ดีรู้ชั่วได้ถึงขนาดนี้เชียวละเว้ย ไม่กล้ารับรองแม้ตัวเอง เพราะไม่รู้จักตัวเอง ก็ไปโยนให้อะไรอันหนึ่งลึกๆลับๆเรียกว่าพระเจ้า เป็นคำสอนของพระเจ้าเอามาตัวเองเรามาประกาศเท่านั้นนี่คือความซับซ้อนที่มันไม่มีจบ แต่เขาจบที่เขาโง่ เขาไม่รู้อะไรต่อเขาก็จำนนอยู่กับไอ้สิ่งที่เขาเป็นเขามีแล้วเขาก็ใช้ ใช้ว่าความรู้นี้ไม่ใช่ของเราเป็นของพระเจ้าเขาก็ใช้ไป แล้วก็อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ตัว เพราะไม่รู้ตัวเอง อัตตาคือตัวเองไม่รู้เรื่องตัวเอง ไม่รู้เรื่องกรรมเรื่องวิบากของตัวเองที่เป็นสัมภาระวิบากสั่งสมมานะ เทวนิยมถ้าของตัวเองแล้ว ก็ยึดถือของตัวเองว่าของตัวเองเท่านั้นนะอย่าไปรับนับถือของศาสดาองค์ที่สององค์ใดองค์อื่น ต้องเอาของ เราเท่านั้นนะเอาของเราของอันอื่น หนึ่งอย่าไปสนใจถ้าสนใจจะบาป ถึงขนาดนั้นแน่ ถ้าไปสนใจอื่นๆบาป เรียกว่าตีกรอบกันไว้ถึงขนาดนั้น อย่าไปสนใจ เพราะฉะนั้นพวกที่ยึดจะจัด ไม่ได้อันอื่นไม่เอาเลย เอาอยู่ในกรอบของศาสดาองค์เดียวพระเจ้าองค์เดียว อันอื่นไม่ใช่ อันอื่นรับไม่ได้ไม่เอาถ้าเอาถ้าบาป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 ต้องเอาอันนี้ ถึงอย่างนั้น นะจะไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นเปิดเผยหมดให้เปรียบให้เทียบแล้วเลือกเอาเลือกเอาไปของของตนของของตนตนได้เท่าไหร่ก็ตนนั่นแหละเป็นตัวตัดสิน แล้วศึกษาไปสะสมไป เพราะฉะนั้นศึกษาอย่างจิตเปิด กับศึกษาอย่างจิตปิดเนี่ย จิตปิดมันก็จะได้อยู่ในกรอบ ถ้าจิตเปิดจะได้กว้างขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆอาจจะใช้เวลายาวนาน ไม่รู้กี่ล้านชาติก็จะรู้ แต่ทางโลกียะนั้นจะใช้เวลายาวนานกว่าทางศาสนาพุทธอีก แล้วไม่รู้ด้วย แล้วไม่มีทางรู้เลย ยาวนานกว่าแล้วไม่รู้ด้วยจน นิรันดร์ ยาวนานจนเป็นนิรันดร์ แต่ชาวพุทธ จะรู้ไม่ยาวนานตัดกรอบตัดกาละ ทำกาละได้ ตัดกาละสั้นลงสั้นลงจนกระทั่งสุดท้าย ไม่ทำกาละ
ครับ
จบในกาละ นั่นคือสุดคำพูดละ นี่คือสุดยอดของพระพุทธเจ้านะ
ครับ